สวัสดีค่ะ FC ช่องมือใหม่ลุยสวนนะคะ ก็ยังอยู่ที่ร้านขันทองนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาดูพวกโชคเก้าชั้นนะคะ แล้วก็ไม้เลชื่อแปลกๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยค่ะ แล้วมาทักทายพี่อีกรอบหนึ่งก่อน สวัสดีค่ะพี่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
อีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะมาดูคลิปนี้จะเป็น
ค่ะ เดี๋ยวเรา จะเป็นโชคนะ
พวกโชคเก้าชั้นเนาะพี่เนาะ
โชค โชคเก้าชั้นนะคะค่ะ
จ้ะเดี๋ยวจะมาดูกันเลย
อันนี้ ใช่ เดี๋ยวเอาเป็นตัวเล็กไปก่อนเนาะ
นี่เลย จ้ะนี่ค่ะ
ใช่
โอ้น้องมีชื่อว่า
โชคเก้าชั้นด่างขาว
โอ้โชคเก้าชั้นด่างขาวใช่ไหมคะพี่
นี่ด่างสีขาวตามนี้เลยนะคะ
นี่เลยจ้ะเพื่อนๆ
เนี่ยเราจะขายตามรูปเลยนะ
จ้ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
มีไซส์ baby น่ารักมาก
เบบีค่ะ ค่ะ
นี่กระถางที่
นี่ค่ะ
4ที่ 5
ห้า อันนี้ยังไม่พร้อม <laughs>
จ้ะ อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้อยู่ที่290รวมส่งนะคะ
290 บาทรวมส่งแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่
ใช่ค่ะอันนี้ 290 บาทรวมส่ง
ที่ 1อันนี้อันที่2เนาะพี่เนาะ
ค่ะตามนี้3
อันนี้ที่3นะคะเพื่อน
ค่ะอันนี้ที่4เนี่ย
อันนี้อันที่ 4
ดูน้องแข็งแรงแล้วนะนี่ ค่ะน้องแข็งแรง
นี่ค่ะ
ไม่ใช่เบบีต้นเล็กๆนะคะค่ะแต่นี่
จ้ะ แล้วก็นี่อันที่5นี่ใครอยากได้ก็คือ
ค่ะ
เอา
ทักมาเลย
ทักมาเลย
ค่ะ
<laughs> จ้ะต่อไปค่ะอันนี้
แล้วก็จะเป็นต้นนี้
ไซส์นี้
ติดชมพูนะ
อ๋อนี่คือจะเป็นชมพูเนาะด่างชมพูใช่ไหมคะพี่
เนี่ยติดชมพูค่ะ
จ้ะ
เอาไปลุ้นสายลุ้นเราขายในนามสายลุ้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
290ค่ะ
290 บาท
ให้ราคาเท่ากัน
จ้ะ นี่ต่อไปค่ะ
ต้นนี้ก็
กระถางนี้ก็อยู่
ลุ้นชมพู น้องยัง
ชมพูเหมือนกันนี่นะคะเพื่อนน้องออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ ทางนี้อยู่ที่ 1,200 นะคะ
1,200
ใช่
จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ค่ะ
ตัวนี้ก็
ด่างขาว ด่างขาวหรือด่างชมพูคะพี่
ชมพูเอาไปลุ้นเอานะคะเห็นไหมคะชมพูมาแล้วนะคะค่ะ
ชมพูอ้อ ขอบน้องคือชมพูนะคะเพื่อน
ค่ะก้านนี้คือน้องเอาไปเลี้ยงแดดอีก นะคะ
จ้ะนี่นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ต้นนี้อยู่ที่ 1,200
1,200นะคะ
ค่ะ
ส่งฟรีเนาะ
ส่งฟรี
จ้ะ
อันนี้อีกกระถางหนึ่ง เนี่ยชมพูนะน้องมีชมพูมีเชื้อชมพู่นะคะ
ใช น้องออกชมพูนะคะเพื่อน
มีเชื้อชมพูทุกต้นแต่น้องแค่เรามาอาบแดด
จ้ะ
อาบแสง
จ้ะ
ใส่ปุ๋ยนะคะ
เขาจะชอบแดดๆเนาะพี่เนาะพวกนี้
ใช่ใช่ค่ะ
จ้ะ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่คะพี่
1,200ค่ะ
1,200เท่ากันเนาะ
ค่ะแล้วก็จะมาเป็นต้นนี้ต้นนี้น้องติดด่างเหมือนกันนะสายลุ้นนะ
จ้ะนี่
เล็กๆเอาไปเลี้ยงสำหรับมือใหม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ต้นนี้ไม่
เอาไปลุ้นกันนะคะนี่
ใช่ ค่ะเผื่อโชคดี
จ้ะ
คนมีโชคแม่ค้าให้อยู่ที่250นะคะ
ค่ะอันนี้250 บาทเนาะมีอยู่กระถางหนึ่งนะพี่เนาะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมาเป็นต้นนี้
ตอนนี้นะคะเพื่อน
ตัวนี้เป็นตัวดำ
อ๋อจ้ะ โชคเก้าชั้นดำเนาะพี่เนาะออกดำ
พวกนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะคะค่ะ
อืมจ้ะ
ใช่ตัวนี้อยู่ที่300นะคะ
300 บาทอืมจ้ะ
ค่ะเนี่ย นี่นะคะค่ะ
นี่ต่อไปค่ะ
ก้าน
อืมเหมือนกันเนาะพี่
ค่ะนี่300ค่ะ
นี่นะคะ 300 บาท
ค่ะ ค่ะ
ส่งฟรีเลยค่ะ
ส่งฟรีค่ะเนี่ย
อืม
ใช่
นี่เขาก็ออก
ตามนี้น่ะมันติด
ติดด่างเนาะ
ด่างเราเอาไปลุ้นน่ะเห็นไหมคะ
จ้ะอืมนี่
คือเป็นไม้เมล็ดเชื้อด่างทุกตัวแต่เราเอาไปลุ้นเอานะคะอย่างนี้นะคะ
อืม จ้ะ ราคาเดียวกันเลยใช่ไหมคะพี่ 300นะคะนี่
ให้ 300เลยค่ะค่ะ ค่ะใช่ แล้วก็จะมาดูตัวนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะตัวนี้
ตัวนี้ชมพูเปิดมาแล้วนะคะ
อ๋อจ้ะ
ค่ะ เปิดชมพูมาแล้วเนี่ย
นี่น้องมาชมพูสวยมากเลย
เห็นไหม เปิดชมพูมาแล้วค่ะตัวนี้เป็นไม้
สวยมากเลยค่ะเพื่อน
แยกหน่อนะคะตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อ
อ๋อจ้ะ เป็นไม้แยกหน่อ
น้องอยู่ในกระถาง 10เนี่ย
อืม
น้องเปิดชมพูมาแล้วค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะโอ้โหแจ่มเลย
ค่ะ แจ่มมาก ตัวนี้อยู่ที่ 2,700 นะคะ
2,700 นะคะเพื่อนตอนนี้
ค่ะ ค่ะ 2,700 เนาะ
คือแบบไม่ต้องลุ้นแล้วเนาะพี่เนาะใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเปิดชมพูแน่นอนค่ะ
อืมจ้ะ
ชมพูดำด้วย
อืม
นี่สนิม
นี่ ต่อไป
ตัวนี้เป็นตัวด่างพวกนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ
โอ้ จ้ะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะเพื่อนๆคือแบบแจ่มแล้วค่ะ
ค่ะสีอย่างนี้ สีส้มเหลืองส้ม
อืม
เนาะ
จ้ะ
อันนี้นะคะ
นี่ค่ะสวยมาก
2,700 นะคะ
2,700 บาทนะคะมีอยู่หนึ่งกระถางนะพี่เนาะ
ใช่ ค่ะค่ะ
มีอย่างละกระถางนะคะเพื่อนๆนี่
นี่ ไหมคะให้ราคาเท่ากันเลยค่ะ
ตัวนี้ก็ออก จ้ะ
สวย
นี่นะคะเพื่อน ดูความสวยของน้อง
ต้นนี้น้องมีตำหนินิดนึงเนี่ยน้องกลางใบออกมาเนาะตัวนี้แม่ค้าให้ 2,500 นะคะ
อ๋อ นิดนึง
ค่ะ
2,500 นะคะมีอยู่หนึ่งกระถาง
ค่ะ หนึ่งกระถางเนี่ยตัวนี้สีขาว
จ้ะ อ๋อตัวนี้จะเป็นแบบ ด่างขาวใช่ไหมคะพี่
ด่างทุกใบ สวยทุกใบนะคะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ ตัวนี้ก็ให้อยู่ที่ 2,500 นะคะ
2,500 บาทเหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
ใครชอบแบบด่างแบบไหนก็
ด่างแบบไหนทักมาอันนี้หนัก
แชทมาเลย นี่ค่ะ
นี่เลย
อู้
ค่ะนี่สวยค่ะ
สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะ
สวยสวยค่ะ น้องสวยแข็งแรงทุกต้นนะคะ เนี่ย น่าจะเหลืองอันนี้เป็นด่างเหลือง
น่าจะออกแบบใช่จ้ะพี่เนาะ
ค่ะไม่ใช่ขาวต้นนี้จะเหลืองค่ะอันนี้อยู่ที่
ออกเหลืองๆแล้วเนี่ย
2,700 นะคะ
2,700 บาทนะคะนี่ตัวนี้
ใช่ ค่ะแคปมาทันไหมคะ
จ้ะ แล้วท่านก็มา
<laughs> ทักมาถาม
add ไลน์แม่ค้าเลยเนาะ
ค่ะแอดไลน์มาเลยค่ะ
จ้ะขอดูภาพเพิ่มเติม
ค่ะ ตัวนี้เหมือนกันสีเหลืองเห็นไหม
นี่ค่ะ น่าจะเป็นด่างสนิมใช่ไหมคะพี่เขาเรียกว่าด่างสนิมเหรอคะ
นี่ ด่างเหลืองเลยค่ะเนี่ย
อ๋อด่างเหลืองใช่ไหม
เปิดเหลืองเลย เปิดเหลืองฮาร์ปด้วยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
อืม สวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะกระถางนี้
จ้ะสวยมากก้านแดง
จ้ะอ๋อ
นี่ ก้านแดงแน่นอน
จ้ะ
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่ 3,000 นะคะ
3,000 ถ้วนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ 3,000 ค่ะ
อืมจ้ะ
รวมส่งนะคะ
รวมส่งแล้วนะคะเพื่อนๆ 3,000 บาท
ค่ะ มันก็จะมีตัวนี้ตัวดำ
อืมตัวนี้
ดำแน่นอน
อันนี้ดำใบเขาจะเรียวยาวเนาะพี่เนาะ
ค่ะ บำตัวนี้ดำแน่นอน
จ้ะนี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใครที่ชอบแบบดำๆสายดำ
ดัก เนาะสายดำสายดำสายดำ
จ้ะ นี่เลย
อันนี้ให้ เปิดอยู่ที่ 1,200 นะคะส่งให้ฟรี
1,200นะคะเพื่อนส่งฟรีค่ะ
ใช่ ส่งฟรีค่ะเดี๋ยวดูต้นที่พร้อมขายนะคะเดี๋ยวไหมคะจะให้ดูต้นที่เราพร้อมขายดีกว่าเนาะ
อืม จ้ะ
จ้ะ
อืม
นี่อันนี้ราคาเบาๆ
โอ้
เปิดด่างมานะยอดเปิดด่างมานะคะ
คือน้องด่างมาแล้วค่ะนี่ค่ะทุกคน
ค่ะ กระถางนี้อยู่ที่700นะคะ
700ค่ะราคาน่ารักน่ารักนะคะนี่ใครที่ชอบแบบ
ค่ะ นี่
ประมาณนี้เนาะกับราคานี้นะคะเพื่อนนี่
ค่ะ ค่ะอันนี้ 700นะคะให้ 700
700 บาทนะคะพร้อมส่งนะคะเพื่อน
เอาไปลุ้นพร้อมส่งเลยค่ะ นี้นะคะนี่
ๆนี่ค่ะ
700นะ
น้องน่ารักมากเลย
เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นเราจะพ่นยามันจะมีสีฟ้าๆติดใบนะคะ
อ๋อจ้ะ
ค่ะจะเป็นตัว
ไอ้มันคือน้องไม่ได้เป็นเชื้อราอะไรแล้วคือเรา
ค่ะพ่นยา
พ่นยาป้องกันนะคะอืมจ้ะ
ค่ะป้องกันเชื้อรา หน้านี้มันต้องมีตัวป้องกัน
อืมจ้ะ
ตัวนี้ดำ
อืม
ตัวดำต้นนี้อยู่ที่900นะคะ
กระถางนี้900นะคะอืมจ้ะ
ใช่ ค่ะ 900ค่ะ
มันก็จะมีค่ะจะเป็น
ต้นนี้
นี่ก็ด่าง
ด่าง
นี่ค่ะเพื่อน
ใช่ค่ะ
ๆนี่ค่ะ
ด่างทุกใบค่ะ
ด่างแท้ไม่จกตา <laughs> จ้ะ
ด่างแน่นอนค่ะ 1,700นะคะ
1,700ค่ะกระถางนี้
ค่ะกระถางนี้ แล้วก็จะมาเป็นต้นนี้เลย
อืม
นี่ชมพูเดี๋ยวก็ชมพูแล้ว
อ๋อ
ต่าง
นี่ค่ะ
เอาไปลุ้นเอาเนาะแม่ค้าให้ไปลุ้นเลย
อืม นี่ค่ะชมพูแล้วค่ะ
ชมพูค่ะ
แต่น้องก็ชมพูเลยนะพี่นกว่าเนาะ
ชมพูเหมือนกันค่ะแต่ว่า
อืม
เอาไปลุ้นเอามีดอกแล้วนะคะ
แต่คือเหมือนเขายังไม่ชัด อ๋อจ้ะ
ค่ะ
นี่
1,700นะคะ
1,700นะคะนี่กระถางนี้
ค่ะ ทันไหมคะแคปมาค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆนี่ 1,700ตัวนี้
ค่ะ 1,700ค่ะ
อืม
ก็เป็นฝั่งนี้เลยค่ะ อันนี้
มีกุหลาบด้วย
ใหญ่นะ
นี่จ้าโอ้ใหญ่มากเลยค่ะกระถางนี้
ค่ะ อ๋อกุหลาบหน้าหนาวอันนี้จะเป็นกุหลาบเชียงใหม่ค่ะมีกุหลาบเลื้อยแล้วก็กุหลาบดอกใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อจ้ะ นี่ค่ะช่วงเนาะอากาศหนาวใช่ไหมคะพี่
จะเป็นช่ออากาศค่ะค่ะช่วงหนาว
แบบนี้คือเราส่งได้ไหมอะพี่ส่งได้อยู่ใช่ไหมอ๋อจ้ะนี่นะคะ
กุหลาบ ส่งได้ค่ะส่งได้ทั่วประเทศค่ะค่ะ ทักมาค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นต้นใหญ่
จ้ะ
ด่างค่ะ
ด่างแล้วนี่ค่ะดูใบน้อง
ใช่
นี่นะคะเพื่อน
ใช่ ค่ะ
ๆนี่ค่ะ
2,700
2,700นี่นะคะฟอร์มนี้เลยจ้า
ใช่ใช่ฟอร์มนี้เลยค่ะ
ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ
ส่งไปทั้งอย่างนี้เลยใช่ไหมคะพี่อืมจ้ะ
ค่ะเราส่งให้อย่างนี้ค่ะ แต่ดูว่าแต่อาจจะเปลี่ยนกระถางนิดนึงว่าแต่ถ้ากระถางนี้มันลงตะกร้าได้เราก็จะส่งให้
อืม จ้ะอ๋อจ้ะ
ค่ะ 700
2,700 บาทนะคะ
ค่ะ
ส่งฟรีเลยค่ะ
แล้วก็จะเป็นต้น่นี้
นี อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งค่ะนี่
ชมพูติดตรงนี้
น้องชมพู
ค่ะ
ชมพูมาแล้วนะคะเพื่อน นี่นะคะ
ใช่
มองเห็นอยู่เนาะนี่
มองเห็นเอาไปลุ้นเอานะพี่เนี่ยมันหายาก
เพื่อน จ้ะ
<laughs> นะคะก็อยากหามาขายเหมือนกันค่ะตัวนี้อยู่ที่ 2,800
2,800 นะคะนี่กระถางนี้นะคะเพื่อนๆนี่
สวยๆอย่างนี้ใบผักกาด สวยๆเลยค่ะค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าใบผักกาดใช่ไหมคะ
สวยๆเลยค่ะใบผักกาดสวยๆ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นก้านดำ ดูก้านเขานะคะค่ะ
ตัวนี้ก้านดำ
ใช่ใช่เป็นก้านดำ
จ้ะ
แล้วก็จะเป็น ขอดูโชคให้หมดก่อนเนาะ
จะได้ค่ะ
เราไปดู
จะมาดูโชคก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นโชคดำ ตัวนี้ติดจอง
อันนี้เป็นโชคดำเหมือนกัน
ใช่ค่ะนี่ไม้เมล็ดนะคะ
จ้ะ
เนี่ย
มันจะเป็นไม้เพราะว่าจากเมล็ดเนาะ
ไม้เมล็ดค่ะ มีหน่อด้วยนี่ ใช่ใช่ใช่ค่ะเห็นไหมคะ
มองเห็นไหมเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆจ้ะ
ค่ะดำดำกลมๆอย่างนี้เอาไปที่
400 บาท
480ส่งให้ฟรี
480ส่งฟรีค่ะ
ใช่
เพื่อนๆ
ค่ะเนี่ยดูฝั่งนี้นะ เดี๋ยวดูโชคก่อนนะวันนี้โชคเยอะ
จ้ะ
ใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะอู้เงาวับเชียว
สวยเนาะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยเลยค่ะ ตัวนี้600ส่งฟรีนะคะ
600 บาทส่งฟรีเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะนี่
ค่ะ นี่
ดูความสวยของน้องนะคะ
ไซส์นี้เลย 600 บาทส่งให้ฟรีสวยๆเลยค่ะ
ต่อไปจ้าอันนี้
ค่ะ รับเยอะทักมาค่ะเดี๋ยวเราลดให้
จ้ะ ถ้าใครสนใจแบบอยากได้เยอะเอาเยอะก็คุยกับแม่ค้าได้เลยเนาะ
หรือมารับ ลดได้ค่ะ โอ้อันนี้หลงมาเป็นไม้เลี้ยง
อ๋อค่ะ
นี่
ดูใบน้องคือสวยมากเลย
อย่างนี้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางสวยๆค่ะด่างนะแต่ไม่
ใช่ค่ะน้องบอกว่านี่คือด่างแล้วเนาะพี่เนาะ
น้องดำด่างดำด่างค่ะค่ะตัวนี้เอาไปที่1,200นะคะ
จ้ะอันนี้ 1,200 บาทนะคะเพื่อนๆนี่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใครที่ชอบหรือยังไม่มีเนาะโชคเก้าชั้นนี่นะคะเพื่อน
ค่ะ นี่ใบกลม
ๆอันนี้จะเป็นใบกลมนะคะนี่ค่ะ
ค่ะดำใบกลม
อ๋อ
480ค่ะ
นี่ดำใบกลมนะคะเพื่อน480 บาท
ค่ะ 480 บาทเห็นไหมสวยๆเลยค่ะ ค่ะนี่
อันนี้ก็จะเป็น มีด่างๆอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่น่าจะด่าง นะอันนี้จ้ะ ถ้าเป็นตัวนี้อยู่ที่350ค่ะ
จ้ะอ๋อนี่ก็350 บาทนะคะ มีอยู่หนึ่งกระถางนะคะเพื่อนๆ
ส่ง 350 บาทนะคะ
นี่นะคะ
ค่ะ
อันนี้ตัว
ตัวนี้สวยมาก
นี่ค่ะ
ดำดำสวยมาก
คือเขาดำเข้มแล้วเนาะพี่เนาะ
ดำแบบดำเข้มเงาเลยค่ะ ต้นนี้
สวยมากเลยค่ะ
สวยๆค่ะต้นนี้900ค่ะ
900 บาทนะคะส่งฟรีเลยค่ะ
ใช่ใช่ส่งฟรีค่ะ
นี่กระถางีนี้
ม ลุ้นมีลุ้นดำดำ
โอ้ จะออกแบบ
สวยนะ
นี่ค่ะจ้ะใช่ค่ะ
สวยมากค่ะมีกระถางเดียวค่ะอันนี้มีกระถางหนึ่ง
อันนี้กระถางเดียวเนาะพี่เนาะจ้ะ
ค่ะค่ะพี่ขยับมานิดนึงค่ะนี่
มันอยู่กระถางเดียว ต่อไปค่ะโอ้โหด
ดำดำอย่างนี้เลยค่ะ 450ค่ะ480รวมส่ง
ำสวยมาก
น้องดำกิ๊บเลยนะคะเนี่ยดำเงาเลยนะคะ
จ้านี่ ดูใกล้ๆเลยค่ะ
นี่ ดำดำ480รวมส่งนะคะ
480 บาทรวมส่งนะคะเพื่อน
เดี๋ยว
นี่เลยค่ะ
พอค่ะ นี่
ต่อไปค่ะ นี
นี่ 480ค่ะ
่ 480เหมือนกันนะคะเพื่อนนี่ค่ะ
ค่ะ
สวยมาก
ดู ตัวเองจะทันงานไหมเนี่ย
เดี๋ยวลูกค้าเข้าเนาะ
สต็อปแป๊บนึงค่ะ
<laughs> ให้พี่ไปขายของก่อนแป๊บนึงนี่ค่ะ
จะ ถามได้จ้ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ 500
ถ่ายคลิปอยู่เจอ FC
ค่ะ
ช่องมือใหม่ลุยสวน
ใช่ใช่ค่ะมาที่ร้านเลย
<laughs> เดี๋ยวทักทาย FC ก่อน
ค่ะ
นี่ FC ช่องมือใหม่ลุยสวนนี่
ตัวนี้มันด่างมัน
มาซื้อต้นไม้ใช่ไหมคะวันนี้
เห็นไหมคะ มัน
โอ้มาตามคลิปเลยใช่ไหม
ตัวนี้ 1,800
<laughs> อ๋อจ้า
แพงมากเลยไปที่สวนเพิ่งมา
<laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ต่อไปเลยค่ะนี่
นี่ต้นนี้เลยนะดำๆอย่างนี้เลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้
อันนี้เท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้จัดรายการให้เนาะน้องใบนี้เนาะ350ค่ะ
จ้ะ 350 บาทนะคะนี่
ค่ะน้องมีตำหนินะค่ะ
ส่งฟร
ส่งฟรีค่ะอันนี้คือขายตามตำหนินะ
ี จ้ะ อ๋อคือน้องมีตำหนินิดนึงนะคะเพื่อน
ใช่ค่ะค่ะอันนี้โชคก็จะเยอะ
ๆจ้ะ
ก็ทักมาค่ะราคา 350 450ค่ะตามนี้
ค่ะนี่นะคะก็จะ จ้ะนี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโชคชั้น
ค่ะอย่างนี้นะคะ ค่ะอย่างนี้นะคะประมาณนี้ค่ะ
ถ้าFC อยากได้นะคะก็
ก็ทักมา
ทักมาเดี๋ยวแม่ค้าจะส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
จ้าต่อไปเลยค่ะ
แล้วก็จะเป็น เสน่ห์จันขาว
จ้ะ
จันเงิน
อ๋อ
จันนาคจันดำค่ะ
อันนี้จันขาวจ้ะ
จันเงิน
จันขาวจันเงินนะคะ
จันเงิน จันนาคจันหอมก็ยังมีเหมือนเดิมแล้วก็จันดำ
จันนาค จันหอมอ๋อจันดำ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเดิน
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่จ้ะพี่
ตัวนี้อยู่ที่350
350 เนาะ
4 500แล้วแต่ขนาดทักมาได้นะคะทักมาถามได้นะคะ
อ๋อจ้ะ จ้ะ
ค่ะอย่างนี้เราวันนี้เรามาดูไม้ใหม่กันเนาะ
นะคะ จ้า
ค่ะ
ดูไม้ใหม่แล้วก็ไม้เปลก
ใช่ ไม้แปลกไม้ใหม่ใช่
อ๋อเขาเรียกว่าไม้นะไม้แลใช่ไหมคะ
ไม้เล
อ๋อจานนี้ค่ะ
เจีย พวกนี้จะเป็นอโลเขาเรียกอโล
โอ้
นี่อโลค่ะ
น้องน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ค่ะ กระถางก็สวยนะ
คือเขาแบบแปลกมาก
ค่ะ นี่น้องชื่อเป็นตระกูลอโลนะคะ
คือไม่เคยเห็นอะ <laughs> อ๋อเขาจะเป็นแบบตระกูลอโลเนาะพี่เนาะ
ค่ะค่ะ
จ้ะอ๋อมีชื่อไหมคะ
น้องมีชื่อไหม เป็นพวกตระกูลอโลพวกแคระนะคะน้องมีชื่อไหมอันนี้นะคะจำไม่ได้
อ๋อจ้ะเรายังไม่รู้จักชื่อน้องเนาะ
<laughs>
จ้ะแต่ว่าเขาอยู่ในตระกูลอโลนะคะเพื่อนๆ
ใช่ ค่ะตัวนี้ได้อยู่ที่ นี่ไซส์นี้เลยค่ะนี่
จ้ะ ราคาเท่าไหร่คะพี่
พวกนี้จะอยู่ที่ รวมส่ง250รวมส่งค่ะ
รวมส่งนะคะเพื่อนๆ250
ค่ะ
บาทนี่ค่ะอันนี้ค่ะกระถางนี้
ใช่ค่ะ ค่ะอย่างนี้นะคะ
กระถางหนึ่งกระถางสองนี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ที่สามนะคะ
3 มีดอก
น้องมีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆนี่
ค่ะ นี่ค่ะเนี่ย
น่ารักมากเลยอันนี้คือเขาจะแบบ
ใช่ ทักมาค่ะ
อยู่ในร่มก็ได้นะพี่เนาะ
ค่ะอยู่ในร่มก็ได้
แบบเนี้ยในออฟฟิศอะไรอย่างนี้เนาะพี่เนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าจะเป็น เล็กๆลงมาอย่างเงี้ย
จ้านี่ค่ะ
ก็ตัวนี้จะเป็น ฮาโวเทียฮาโวเทีย
ฮาโบเทียอ๋อ
ค่ะก็จะอยู่ที่200เอาไปจัดสวนถาดนะคะ
จ้า
เนี่ยกระถาง 200
นี่ค่ะเพื่อนๆ 200 บาทโอ้น่ารักมากอันนี้ก็ส่งได้นะพี่เนาะ
ค่ะถ้า ใช่ ค่ะส่งได้ค่ะเราส่งมาแล้วค่ะ
นี่อ๋อจ้ะ
<laughs> ใช่เราส่งมาแล้วค่ะ
โอเค
แล้วก็จะเป็นนาคราช
อืม อ๋อนี่คือนาคราช
นาคราชด่าง
อ๋อ
250ค่ะ
จ้ะอืมนี่ค่ะนาคราชนะคะเพื่อน
ค่ะ แล้วก็จะเป็นกุหลาบหินพวกนี้ค่ะเขาจะอยู่แดดรำไรนะคะ
อันนี้จะเป็นกุหลาบหิน อ๋อจ้ะจะชอบแบบเย็นๆอะไรอย่างงี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ 250ค่ะ
อ๋อๆ 250 บาทนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วก็จะเป็นหยกนำโชค
สองกระถาง ตัวนี้ค่ะนี่หยกนำโชคนะคะไม้มงคล
เป็นหยกนำโชค 200รวมส่งค่ะ
200 บาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วก็จะมีตัวนี้นะเป็นวินสัน
อืมวินสันด่าง
วินสันด่างค่ะตัวนี้ 550ค่ะเราจะขายตามนี้เลยนะคะเนี่ย 550ค่ะ
จ้ะ 550 บาทเนาะอ๋อนี่ค่ะ สองกระถางนะคะเพื่อน
ใช่ แล้วก็จะมีขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ๆโอ้นี่ก็จะไซส์แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ตามนี้นะ ค่ะ ลายน้อยก็อยู่ที่ 650ค่ะ
อืม จ้ะอันนี้650 บาทมีอยู่หนึ่งกระถางนะพี่เนาะ
ใช่ ค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็น ตัวนี้
ตัวนี้โอ้ ใบเขาแบบ
เป็นกลวยหน้าวัวกลวย
สวยเนาะ จ้ะอืม
เป็นพวกหน้าวัวนะคะเป็นกลวย
อ๋อจ้ะ น่ารักมากเลย
ค่ะ น่ารักค่ะ
นี่ค่ะเขามีชื่อไหมคะพี่
เป็นพวกหน้าวัวนะคะ
อืมเป็นพวกหน้าวัว
ใช่เราก็มีชื่อแต่เราจำชื่อไม่ได้
อ๋อจ้ะโอเค
เขาจะเป็นกลวยทรงกลวยตัวนี้อยู่ที่350รวมส่งนะคะ
อืม 350 บาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีตัวกอริออซัมก้านกลม
อืมฟอริออซัม
ก้านกลมนะคะ
ก้านกลมอ๋อจ้ะนี่
ค่ะ ไซส์นี้นะคะไซส์นี้
เขาจะมีก้านแบนใช่ไหมคะกับก้านกลม
ค่ะตัวนี้จะเป็นก้านกลมนะคะ
อ๋อจ้ะนี่
ตัวนี้จะเป็นลายธรรมดา
อืมค่ะ
450รวมส่ง
450 บาทรวมส่งนะคะนี่กระถางนี้
ค่ะ แล้วก็จะมีตัว dark form คือหน้าเขาจะชัดนะคะ
อ๋อจ้ะ
นี่หน้าเขาจะชัดนะคะ
นี่ค่ะ โอ้ต่างกันตรงหน้าเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะนี่ได้มากระถางเดียว
ดูลายเขาสวยมากค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่700รวมส่งนะคะ
จ้ะเหลืออยู่กระถางเดียวนะพี่เนาะ
ค่ะ
700รวมส่งนะคะเพื่อน
ใช่ตัวนี้จะเป็นหน้าวัวแต่นางชัดมากหน้าวัวหัวใจดู
ๆอืมจ้ะนี
อัน่นี้จะเป็นลายที่ชัดมากนะนี่มีดอกแล้วด้วย
จ้ะ ก็มีดอกด้วย
ก็คือถ้าเราตามตลาดทั่วไปเราจะเจอเป็นลายน้องอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะค่ะ
จะไม่ชัดขนาดนี้
จ้ะอันนี้คือน้องเขา
แต่ตัวนี้หน้านางจะสวยงามมากเลย
ชัดมาก จ้ะ เขาจะชอบแบบแดดประมาณไหนคะพวก
ใช่ ล่ำไรพวกนี้ขอเป็นแดดล่ำไรหน้าเงาสวยมาก
ต้นนี้ค่ะอ๋อจ้ะ อืมนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ใครชอบแบบ
เนี่ยเห็นไหมคะมีอยู่เนี่ย สองกระถาง
แปลกๆอย่างนี้เนาะโอ้ใบเขาแบบ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ยังหายากอยู่นะหน้านี้นะคะ
ใบแข็งแรงมากจ้ะนี่นะคะ
ค่ะ ใช่
อันเนี้ยเหมาะไปแบบจัดสวนจัดอะไรเนาะพี่เนาะ
ใช่อันนี้ปลูกไว้ในบ้านสวยงามค่ะ
อ๋อปลูกจ้ะ
1,200 รวมส่งนะคะ
1,200 บาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ค่ะ ใช่
มีอยู่2กระถาง
ตัวนี้เป็นฟิโลหลังแดง
อ๋อฟิโลหลังแดง
แต่น้องด่าง
มีด่างมาด้วย
ใช่ฟิโลหลังแดงแต่น้องด่าง
แล้วหลังเขาก็แดงไหนดูหลังหน่อยแดง
หลังแดงค่ะเรียกฟิโลหลังแดง
โอ้นี่หลังแดงค่ะเพื่อนๆจ้ะ
ต้นนี้น้องจะด่างเนาะ ค่ะทั่วไปเขาจะไม่ด่างนะบางใครมีตัวธรรมดาแต่ไม่มีตัวนี้เก็บได้เก็บเลยค่ะ
อ๋อค่ะ จ้ะนี่มีอยู่กี่กระถางคะนี่
ตัวนี้เหลือมีแค่หนึ่งได้ด่างมาแค่กระถางเดียวนะคะ
มี 1 กระถางโอ้จ้ะ
400ค่ะ
400 บาทค่ะมีอันเดียวนะคะนี่
ค่ะ นี่เป็นใช่ฟิโลหน้าหมู
นี่ค่ะต่อไป
นี่ฟิโลหน้าหมู
ใบเขาจะแปลกมากเลยเขาชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ ฟิโลหน้าหมูหนังหมูหนังหมู
ฟิโลหน้าหมู อ๋อหนังหมู
หรือหน้าหมูแล้วแต่เขาจะเรียกบางท่านเรียก
เหมือนหูหมู <laughs> เนาะใช่ไหมพี่เนี่ย
<laughs> น่าเห็นไหม เรายังมองเป็นหูหมูเลยพี่ก็ว่าหนังหมู
ใช่ค่ะน่ารักมากเลย <laughs> ชื่อก็แปลกนะคะนี่ใบก็แปลกค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ 700
700 บาทรวมส่งเลยค่ะ
ส่ง ค่ะส่งให้ฟรีค่ะ
มีอยู่2กระถางนะคะนี่
มีอยู่สองกระถาง
ใครเร็วก็ได้ก่อน
ค่ะตัวนี้เป็นจอร์จบูโน่
จอร์จบรูโน่
จอร์จบูโน่
โอ้ จ้ะ คืออันนี้คือเขาด่างของเขาอย่างนี้เองเนาะใช่ไหมคะพี่
ด่างงาบสวยไหม
จ้ะ
แล้วแต่มันจะบางอันมันจะเป็นจุดๆแต่อันนี้น่ะดูสิ
อ๋ออันนี้คือเขาจะฮาร์ปมาเลย
ด่างค่ะชัดนะ
จ้ะ
จ้ะ จอร์จบูโน่
จ้ะ
ค่ะตัวนี้อยู่ที่650รวมส่งนะคะ
650 บาทรวมส่งนะคะเพื่อน
ใช่ มาดูกุ้งโกดเราตัวใหญ่เนาะเนี่ย
อันนี้คือกุ้งอะไรนะ
กุ้งโกดค่ะ
กุ้งโกด
ปกติยอดทองแต่น้องยังไม่ได้แดด
อ๋อ จ้ะ
น้องต้องกินแสงจะเป็นสีทองอันนี้คือกุ้งโกดเนี่ยฟอร์มนี้เอาไปเปลี่ยนกระถางไม้ชำยอดไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆสีขาว
กุ้งโกด จ้ะ นี่ใครที่ชอบแบบ แนวใบแฉะๆอย่างนี้เนาะ
ใช่
แต่เขาก็เหมือนกุ้งเลยเนาะ
สวยๆเลยค่ะ กุ้งโกด
ใบ
ค่ะ
จ้ะ
จ้ะตัวนี้กุ้งโกดอยู่ที่450รวมส่งนะคะ
ใช่ 450 บาทนะคะรวมส่ง
ค่ะรวมส่ง
กระถางเดียวเนาะนี่
ใช่มีเหลือกระถางหนึ่งเมื่อวานมี
จ้ะ
FC เข้ามา ค่ะ
อ๋อจ้ะนี่ต่อไปค่ะ
แล้วก็ ตัวนี้เป็นไทคอน
ไทคอน
สวยเนาะ นี่ดูก้านก่อน
นี่ค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ สวยเนาะ
คือเขาก็เป็นแบบ
ด่างลงก้าน
ของเขามาเองเลยเนาะเนี่ยดูดิ
ค่ะ ด่างลงก้านเลย
ดูใบใหม่เขา
ใช่
<laughs> สวยมาก
สวยมากค่ะมีสามใบแล้วก็น้องท้องแล้วนะน้องท้องแล้วนะ
ลายสวยมากเลยค่ะ อ๋อจ้ะ
<laughs> นี่ เอาไปอยู่ที่เปิดไปที่ 1,900 ส่งให้ฟรีค่ะ
1,900 บาทส่งฟรีเลยค่ะกระถางเดียวแล้วนะคะนี่
ค่ะ ใช่ ไวโอลีนสีทองแต่ทำไมน้องเป็นอย่างนี้ดูสิคะน้องมีอย่างนี้ด้วย
ไวโอลีนสีทอง สวยมากจ้ะ
ฮาร์ปเลยสวยมากเลย ไวโอลินสีทอง
ชื่อเขาก็แปลกใบเขาแปลกนะพี่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีสองตอนนี้เหลือสองกระถาง
อ๋อมีอยู่2กระถางนะคะไวโอลีนสีทอง
ความจริงพี่เอามาเยอะอยู่แต่ว่า FC มาเอา
จ้ะ อ๋อจ้ะเหลืออยู่2กระถางเอามา
เลยเหลือแค่สองกระถางเอามาห้ากระถาง
เยอะอยู่อ๋อจ้ะเหลืออยู่2กระถางนะคะนี่
ค่ะ ค่ะไซส์นี้อยู่ที่200ค่ะ
200 บาทค่ะเพื่อนๆ
ส่งให้ฟรีนะคะ
ส่งฟรีเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็จะมีหูช้าง
นี่ค่ะหูช้าง
หูช้าง ด่างขาว
หูช้างด่างอ๋อจ้ะ
แต่ว่าเป็นตัวมิ้น อันนี้เพิ่งออกจากตู้อบมานะ ขอคนที่รับได้เนาะ
อ๋อ จ้ะ
1,700 ส่งให้ฟรี อันนี้ขอส่งเป็นตะกร้าค่ะ
1,700
ค่ะ
อ๋อจ้ะ
ใช่ ประกายดาว
1,700นะคะ นี่ประกายดาวค่ะเพื่อนๆ
จ้ะ ประกายดาว ไซส์นี้พี่ให้อยู่ที่790รวมส่งอะ
790 บาทรวมส่งเนาะ
มีอยู่เลือกเอาเลยค่ะไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่นะคะ
เนี่ย
จ้ะ
กระถางใหญ่ๆ น้องแข็งแรงทุกต้นค่ะ
นี่ค่ะ แชทมาสอบถาม
แชทมาสอบถามค่ะ
ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยจ้ะ
ใช่ กวักใบโพ
กวักใบโพด่าง
ด่างเหลือง
อ๋อนี่ด่างเหลืองใช่ไหมคะ
ค่ะด่างเหลืองค่ะ
นี่ค่ะ
ไซส์นี้มันเหลือไม่เยอะแล้วเนาะ
จ้ะ นี่ค่ะน้องด่างเหลืองนะคะนี่
อันนี้นะ ค่ะ 550ค่ะ
550 บาทเลยค่ะส่งฟ่รี
ใช แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้พี่ลืมชื่อ
จ้ะ
แบบนี้เลยนะ
จ้ะตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
อย่าว่ากันนะ 250ค่ะ
250 บาทนะคะนี่มีอยู่กระถางเดียวค่ะ
ใช่ ค่ะ
น้องชื่ออะไรไม่รู้ <laughs>
หูช้าง หูช้างด่างเหลืองไซส์ใหญ่ๆ บึ้มๆ เอาไป
จ้ะ
900 พอ
900นะคะนี่หัวช้างด่างเหลือง
ค่ะ 900
มี900แล้วอันนี้ก็
ตัวนี้เอาไปที่550พอค่ะ
กระถางนี้550จ้ะเพื่อนๆ
ใช่ ค่ะ
สวยทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวแฟนพี่เอาแพนด้าไว้ไหน แล้วก็จะมีเป็นตัวแพนด้า
แพนอ๋อนี่น้องแพนด้า
น้องแพนด้า
นี่ค่ะ
250ค่ะ
250 บาทนะคะนี่แพนด้า
ดูลายนะ เนี่ย ดูลายก่อนลายสวย 250ค่ะ
น้องน่ารักเนาะพี่เนาะ จ้ะ มีชื่อว่าแพนด้า
น้องชื่อว่าน้อง
250เนาะพี่เนาะ
250ค่ะ
จ้ะ
ตัวเองสาย โอเค
แล้วก็จะเป็น
เงินหนาใบกลม
นี่ค่ะเงินหนาใบกลมค่ะเพื่อน
ไซส์นี้ 450
450 บาทนะคะ
ส่งฟรี
จ้ะ
แล้วก็จะมาเป็นไซส์นี้
อ๋อนี่ค่ะจะมีไซส์เล็กลงมา
ใช่ ค่ะ 250
จ้ะอันนี้เป็น250นะคะเพื่อนอันนี้450 นี่
ค่ะ 450 ตัวนี้เป็นใบกลมจริงนะคะ เขาจะอบเข้าแล้วเขาจะแตกนะคะนี่
จ้ะ นี่ค่ะ คือเขากลมแล้วนะคะนี่เพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ
กลมกลมค่ะ ค่ะ ค่ะ แอดมาค่ะ
น่ารัก
ทักมานะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ใครอยากได้แบบไหนก็
ใช่
ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะเพื่อนๆจ้ะ
ใช่ แอดมาถามได้ค่ะโทรมาสอบถามได้นะคะ
คลิปนี้ก็
ค่ะ
หมด <laughs>
ใช่สำหรับคลิปนี้
จ้ะ ก็จะเป็นไม้
ก็ขอฝาก
ใหม่ไม้เลเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ คือถ้าอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมทักเรามานะคะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็
ทักแม่หาแม่ค้าได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ ID Line ก็จะเป็นเบอร์ที่เราปักให้ 0844973489 นะคะ
แม่ค้า อ๋อ จ้ะพี่
ค่ะ ก็จะเป็น Facebook หน้าเพจก็จะเป็นเพจร้านขันทองไม้มงคลไม้ประดับบุรีรัมย์ทักมาได้ค่ะ
จ้ะ ใครอยากจะมาที่ร้านก็มาได้เลย
ค่ะ ได้ เดี๋ยวเราปักหมุดให้นะคะ
จ้ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ